ระวังสัญญาณร้าย ถ้าเป็นแบบนี้ แนะนำให้หยุดทำสีผมด่วน สาวๆที่ชอบทำสีผมทั้งหลาย ระวังสัญญาณร้ายเหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดกับคุณแล้วแล้วก็ต้องรีบหยุดการทำสีผม และการทำร้ายผมโดยด่วนค่ะ เพราะเป็นสาเหตุที่บ่งบอกว่าผมของคุณกำลังอยู่ในสภาพแย่ พร้อมที่จะหัวล้านได้ทุกเมื่อ แค่คิดก็หลอนแล้วค่ะถ้าไม่อยากต้องใส่วิกไว้ก่อนอันควร ดูด่วนๆแล้วสังเกตตัวเองด้วยนะคะ หนึ่ง ผมหงอกขึ้นเร็วกว่ากำหนด เพราะการทำสีผมจะเข้าไปกัดให้เม็ดสีที่เคยเข้มของเราถูกทำให้สว่างขึ้น ซึ่งมันก็ผิดธรรมชาติอยู่นะคะ ยิ่งถ้ากัดสีจนขาวก็ยิ่งจะทำให้เม็ดสีผมถูกทำร้ายอย่างหนัก วันดีคืนดีสารที่ตกค้างอยู่ ก็จะเข้าไปในรากผมทำให้ผมที่งอกมาใหม่กลายเป็นสีขาวซะอย่างนั้น นั่นคือที่มาของอาการผมหงอกก่อนวัย แล้วคิดดูว่าถ้าเรายังฝืนทำสีผมไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ขาวทั้งหัวละจ้า หยุดเถอะค่ะ สอง ผมร่วงจนสังเกตเห็นได้ชัด ยิ่งเราใช้สารเคมีกับผมบ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีข้อเสียตามมาเท่านั้น ทั้งสารเคมีจากการทำสีผม ดัดผม ยืดผม ต่อให้สระยังไง ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตกค้างอยู่เลย พอตกค้างมากๆ ก็ทำปฏิกิริยากับผม จนเกิดอาการร่วงง่าย รากผมไม่แข็งแรง รู้ตัวอีกทีก็อาจจะผมร่วงจนแก้ยากแล้วนะ พักผมก่อนจะร่วงจนหมด น่าจะดีกว่าค่ะ สาม เริ่มมองเห็นหนังศีรษะ บางทีเวลาผมร่วงหรือผมบางลง เราอาจจะไม่ทันสังเกตตัวเองเท่าไหร่ แต่ถ้าส่องกระจกแล้วเริ่มมองเห็นหนังศีรษะชัดเจน ก็ควรเริ่มตกใจได้แล้วนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าผมของเราเริ่มบางจนปิดหนังศีรษะไม่มิดแล้วนั่นเอง หยุดการทำสีผมด่วนๆ แล้วบำรุงผมหรือปรึกษาแพทย์ได้แล้วนะ สี่ คันหัวและมีรังแค บางคนเริ่มมีอาการคันหัวและมีรังแค หรือหนังศีรษะลอก แต่อาจจะไม่ทันคิดว่าอาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นเพราะการทำสีผมมากเกินไป ซึ่งจริงๆแล้ว นอกจากจะเป็นเรื่องความสะอาดอย่างที่หลายคนเข้าใจ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะสารเคมีตกค้างด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าลองรักษาความสะอาดแล้ว ยังมีอาการคันหัวและรังแคอยู่ บอกเลยว่าหยุดทำสีผม แล้วรีบรักษาด่วนเลยจ้า ห้า ผมแห้งกรอบแค่หวีก็ขาด เรียกว่าแทบจะเป็นสิ่งที่คนทำสีผมทุกคนต้องเจอเลยทีเดียว สำหรับอาการผมแห้งกรอบชี้ฟูและขาดร่วงง่ายๆ เพราะยิ่งเรากัดสีผมทำสีผมมากเท่าไหร่ ผมที่เคยสุขภาพดี ก็จะถูกทำร้ายด้วยสารเคมี จนกลายเป็นผมเย็นๆแทน ถ้าจะรักษาให้ได้ผลที่สุด ก็คือตัดทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ แต่นั่นหมายความว่าต้องหยุดทำสีผมด้วยนะคะ โอเค ลองสังเกตดูผมของเรา และรักษาผมให้ดี ก่อนที่จะไม่มีผมให้หวีนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนๆห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ